ไม่น่าเกลียดหรอกใช้ได้อยู่
ได้สบายคุณหนุ่มผมบอกเลยเกมเนี้ยสบายสบายทีมนู้นอะ ดมยาดมรอก่อนแป๊บนึง ไม่ไหวละ ยาดมต้องเข้า
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ความอร่อย เลยเลย
ฟอเรนไม่กลัวหรอกรับได้ทุกตัวเกมเนี้ย
ปราบศัตรูให้สิ้น
ไป
เพื่อความร่ำรวยคิวต้องเป็นของเรา ดูก่อนนะยังไม่รู้เลยจบไหน ช่วยหน่อยจ้าช่วยหน่อย จ้าฆ่ามันฆ่ามัน
ต้องถอยคุณหนุ่มต้องถอย
โอ้โห แมวแดงปากแตกวะโอ้โหจาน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 
ช่วยด้วย
เลนกลางระวังด้วย
นะคุณจักรพงศ์กำลังไปนะครับ ใหญ่เลยเขาอะ
ของผมขอบคุณ
An enemy has been defeated.
ตำรวจอุ้ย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  เอามัน
เอ้ย
An enemy has been defeated.
<laughs> บัฟเรียวมะเหรอหรือยังไง
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ทำไมผมปาดอกไม่โดนล่ะ
ขอให้โชค
มันสุดแล้วนะดาบอะ
Ultimate.
ฝากกลางด้วยครับ
ถอยได้ไหมถอยได้ไหม ไปกลับบ้าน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 กลับช่องกัน
โจมตี Dark Slayer
จักรภพไหวเปล่า
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
โอ้ไม่ตายน่าจะติดพิษตายป่ะวะเลือดแค่นั้นอ่ะ
Onslaught.
มันตีได้อยู่ครับ
Slayer has been defeated.
ตีตัวเล็กแน่เลยวะ
ลุยแล้วนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตัวเล็กก็ไม่ตี
super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. Bloodbath.
กินกาอยากกินกาฮาโตลิ
Your team has destroyed a tower.
เป็นนินจาฮาโตริเหรอเอ้าไอเวน
You have been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โดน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 
เฮ้อ
ลืมตลอดเลย
ตายยาวปลาหมึกโดดเข้าไปก็กระโดดหนีอย่างเดียวเลย
ฝาก
You have defeated an enemy.
ปลาออโต้สิเนี่ย
Dragon has been defeated.
Double kill.
ผม
ลุยแล้วนะ
Dragon and Slayer have evolved.
เออ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ไปนะจ๊ะลำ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 อยู่
An ally has been defeated.
เฮ้ยมาดอกมาเดิน
2 วันแล้วไม่ตาย
เสร็จละ
You have defeated an enemy.
ลำอยู่2 วัน
โปรยปลายดังสายฝน
เมื่อกี้มันปิดผมเอามันดิ
Enemy has been defeated.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ดอกก็ว่าวอันติก็ว่าวเอ้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ยเก่งจริงๆฟอร์เรนตัวนี้
สาม
โจมตี Dark Slayer
ขอให้โชคเข้าข้างข้าเหลือไหมเอ่ย
แล้วลำไม่ได้
ลุยแล้วนะ
ไปไหนแล้วจ๊ะที่รัก
You have defeated an enemy.
หนึ่ง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ผมเปิดอันติแล้ว
เฮ้อ
Your team
มาดวลกับข้า
has destroyed a tower. Legendary.
ลำลำก้อน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อยู่กับมากังก้าไงมากังก้าช่วยได้คุณหนุ่มเชื่อผม รับให้ก็ได้อะ
เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
Been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยปลาดอก
ต้องได้นะแล้วอาจารย์
Ultimate.
คนเดียวเสียวๆเลย
บางครั้งการใช้
นะแบบนี้นะ แต่ยืนให้ได้ก่อน
12 วิอะขอ 12 วิ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ก็เขาไม่รอ
Legendary.
ผมยังไม่ได้ตีใครเลยทำไมผมโดนอ่ะ
มาดวลกับข้า
Onslaught.
ขอให้โชค
Your team has destroyed a tower.
12 วินะพี่เปิดหนังสือแล้วเดินออก
ทำอะไร
Dominating.
ก็เขาอันตีใส่ผมผมก็ตายไปแล้วเนี่ย
Defeated.
อันแน่ไม่โดนหรอก
Double kill.
เดิน เดินออกเลยเมื่อกี้อติไม่โดนแน่นอน
Victory.
ใจหายเวฟเลย คิดว่าโดนแล้วต่อยแล้ว